300 baht is uh, yes it's very not too big price but I'm a little surprised because I can buy many things from 7-Eleven with 300 baht. Try Ani. Yeah. <laughs> yes. Uh, milk and free like this too. To Annie can play this. This is sticker. Uh, this is like a uh, um, gummy, gummy, watermelon. Okay. Ah, oh, this is an proof already. Egg. Hey. like. Okay. She already two pieces. โอเคเท่า e หร t อืมฉันไม่แน่ใจ n ต่ o ็ไม่ e มากนักนี่ก็เหมือนกันนะคะของขน,นมคุกกี้คุกกี้โ oh, uh, oh, <God. S 1> อ้นี่วเวทชตลองกาลาโก้ห้าอปนิ่งจะช่วยแกะให้นะคะโอ้ก็ oh, <God. S 1> แล้วก็นี่หนังมัดผมของแม่นะคะโอ้ Ooh, อันนี้ฟลุ๊กโคตวจดอ แคนดี้นะคะเป็นรูปทุเร oh, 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 oh. ียนนะคะเราก็ซื้อนะโอ้โหขนมน้องอันนี้นี่ขนมน้องอันนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันน้องอันนี้โชว์นมกินอะไรมั้งเออค่ะเออค่ะนะ hi ริฟันอุ้ย she want to this eat this like a แกนตานะคะเออแาเี่ยเออแกแกนตานะฮะอายเฟู thank you very much please please like to help us thank you very much g o อยากกินมากเห็นแต่ในอะวิดีโอในยูทูบนะฟิสรมาอ่ะ i ฟิสเอรูอกซอเอฟเฟิโอเลี Ani, eta Oh wow. Got <laughs> melo. Hi, love from India. Thank you very much. Thank you. We try to eat almost Hello. everything, but I um, no now uh, we cannot because Hello. we must go. Continue Mama. soon. Everybody, we will go Mama. to restaurant soon. Oh, everyone look see? บลูดแบบ no not real b l o is jelly only นะคะ but know, we will every, eat everything inside c a s <don> s o u ใ a ้น้องอันนี้เปนั่งในบาะเลยค่ะไปเลยไปเลย e w i, yes, I, uh, I, I g inside tassou thank you very much I will a i e okay hi from India thank you you are so k t thank you very much please please like help me too thank you Oh, where you come from? Margareta. Okay. And arindima Okay. Hey, hey. Bye bye. Okay. Thank you for watching us. You see inside again. you sita. your car seat. You go inside car again. I'm sorry. I'm so busy all the time. Oh, บีซีอาจะทำ thank you ขาสันนะคะเพราะว่าหิวข้าวนิดหน่อยเนาะเพื่อนเออ้อมาิอยากนหน้าเพร่อืมได้ไราราอยากกินยาเรอยากินอ thank you กตัวบอ้เท่าอ้ไเสียนแทงอ่ะนี่มาบาอ้วกเบอ้วกสาเสียนไปเรื่อยเห็นวัไปวันั่งกับเ้ยนสี่ปันล้นั่นมแปดปันหมืองอะเสียนดีเลยตายะไม่นาค ว่ไปไหนมอนเสียงกันให้วิ่งกัแม่เออจะมาซอยกันเนอกเออไปนะก่อนเขาซอยก่อนนี่ก็ถือว่าหนักแล้วแม่แนนแม่หายคะแนนแม่ดีเด้อกลัวว่าเขาพิชพขาพิษแม่เอาล่ะหลอเอี๋ยวไปดูดิกเกอมีเยอะหูก Thank you for watching everyone นำ continue Oh my gosh ชาใส่เต้อสินั้งมุ่งอะเนี้ เานอันนี้นะคะหาอะไรกินต่อนี่ได้ก่านอหน,นี้งแม่ทำไอ้บ้นนีไปทางไหนเจ้าถอยไปเลยค่ะจะออกตังนี้เลยก็ได้หรือไปลับตัวนั้ไออกออกานะครับแล้วก้นไปโผ่้นได้กันนะแตงิ okay. วรวนแตงคิวแตงคิวโอ้โ o แอม โอเคลูก okay, We go out from this so. uh h s, s p l and e w continue to uh eat something very special and uh very delicious คะดะอคมากูิกนูิออก๋ออันนี้เข้าไปทางไหนนะหนิจะไปไหนี่นรือยี่้อาหามือเดียวนงอองเหรอเออมันอาจจะเป็นอเด้า เลี้ยวในออกนี่ได้กว่ได้<ะ>ได้ว่ะโอเค we have little problem now is okay หิวข้าวจนขาสั่นนี่ก็มีเฮ้ยแะ่ว่าดเลยพูดเลยหน่อยแม่ยโยออกซ์ข้อ,อม่มอยโอ็หน้าให้ยายช่วยดูลูก,หลกให้ยายช่วยดูลูกเดี๋้เต้ยช่วยเปิดให้หลานมันไปตรงเฮยังหรอซ้ายหนอ Thank you for watching everyone. Now I'm go out already. And go to eat ข้าวซอยประตูเชียงใหม่อีกแล้วนะคะอีโกวีการ Yesterday we cannot eat uh, the best ข้าวซอย but because they have no more now we, we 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 try again we try again. Thank you for watching. Now we are in เชียงใหม่ Thailand everybody วินคู่เมืองนะคะคู่เมืองที่โช่าเดี๋ยวฝรั่งงงไม่เอาไม่พูดคู่เมืองเชียงใหม่เจ้านะคะก o u n า beautiful place inside เชียงใหม่ทาว Very beautiful ว่า Everybody <laughs> very beautiful full place Today is so quiet now. Not too much traffic because today is Sunday. But I think at the night, maybe have a lot of traffic again because they have a uh, here uh, walking street again for at night. This is uh, the old, the old wall. เชียงใหม่แปลว่าย่มัต้องปน้ผมหนาไอ้ม่เดาไหวกันดู have no อนหนาละลูก I must help uh my child l i t t l e b i t so sorry เีมาโอ้แต่แล้วมาแม่กลับมา ก็ได้ก็ได้ก็ได้ตึงมันได้มาได้มันจะพูดเออมันจะให้มันเออมันมาได้นั่นนี่เงาโซเม่อันบบแอดินี่เกิลเนาะอันนี้มูมูเยเดีนี่เกิลเอาไปไว้ไหนยาดูดูที่อ๋ออันเยอะปะมันคันแอนแวนดาเดนมันก็นึกได้รู้แฮ่มันเอาไว้ไหน เอาเอาออกตั้งน่ะเอาออกตั้งน่ะเอามาขวดแกใส่นี้มามามาเอาเสียโอ้ฮะโอ้ยอ่ะไปโอ้ thank you for watching everybody now we continue around คู่เมือง today อินเดียโอเควันอะไรลอีฮอลลหระอน้ยว่า This is สวนบวกหาดเพื่อนอน r เาจะเข้าซอยอันไหนโรงพยาบาลนั้นรอพร big park in เช uh ียงใหม่นู่นนู่นนูน e v e r e มา ฮอลิอินเดียโอเคชอบดูนะคะ I like to come to this place โอเคโรงพยาบาลอย่างก็รวมแพทย์ดีไงแล้วจะดูว่าเทศกาลอะไรของน่ะ color โอเคโอเค Very fantastic. หรือว่าเ o าเรี o กนี่นี่ Are you YouTuber? Have something that I can see ี่เแล้วเนี่ยมยเนัดลี้ยไหนขวาว่าซ้ายก็บอกมานี่อ่ขวาว่าซ้ายแต่แม่ตาใจนนตรงไปตางไปต้งไปโอ้ใจเ็นะจตาแอบแต่นีก่อนดีไหม ตรงไปตรงไปตรงไปนี่บ่ล่ะเนี่ยอนุนี้เลี้ยวได้ไม่ใจเลยเอาไปเอาไปบวชเอาจะเลี้ยวขวาไปเด้เนี่ยเออไม่ก็ต้องอู้กับขวาก็ซ้ายกินน้องก่อนน้อเลี้ยวเลี้ยวไอหนิงกั้งว้ายเจขาจะไปรวมแพทย์เนี่ยมึงเขาหมุจากรวมแพทย์กะมจากมองจากเนาะเขาจะเลี้ยวตัดทางใดก่อนอะนี่ Yes okay can you uh, can you help uh, write something in my my uh video เข้าหูว่า and then I can uh, follow you รวมแพทย์น่ะใคริเหล้าเมามาแอให้ขึ้น Thank you for watching everyone I will go อวนี่ได้ Gewitt n r for ออกไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายซ้ายไปตรงนี้เลยพม่ล่อซ้ายเลยพม่ก่อ น้อง้รแล้วก็อันจะอไปที่เป็นการก็มากวารูเหมือนใช่คงต้องตรงซื่อไปคือว่าอันนะเนี่ยมันเด็โอ้นี่รถเครื่องนย่มันน้ำมาเหลือต่ะใช่ไหม So m เ n y m o t o c y c l e for วะว้าว Watch my full name here in the Arindima. Wonderful day. Uh -huh. Okay, I will follow you after I am crop uh, your name already. Thank you. Okay, I will follow you. Thank you very much. I will see this festival that you say, Tin Me. <laughs> mm. But if uh, today I have little battery, if uh, I don't have battery, maybe I can wash after. โอ้วัดยงปวง very beautiful ว่ะ thank you for watching ตรงไนัวกระมนอรถเต้น่ะัวรถเตน่ะนี่กัดกล้องน่ะต้องไป oh, <party. S 3> ตรงไปเลยนี่ไหนเสือใตรงเออ thank you everybody oh, <wow. S 1> thank you very much อ๋อแต่เอนี้ยป้ายเขาซอยมีนีนา้คือเดี๋ยวถ้ามันมมข้าซอยข้ามันไก่พหนา่ะป้ายโคขวาไม่ใช่เลยใก็แม่ละกนนะเออนะตอนไหนอ๋อตอนไหนจะจอดไปนะ โอเค go and l u y s o m e ะไ i n g for i า t มาทานกัน y าจะซื้ออะไ e บา a อย่างมาทานกันโอเคเราจะไปตอดะไรอยมาทากันคจไปซื้ออะไาอย่งมานกเนีอรู้ป่ะ e v e r y o n ่ เออกอืมอีกคนเนี่ยหรอกม่ละเอาลงพุ่งดียว่าเอาเออไปได้อันมันจอนี้อันนีนเดียวกันเนอะ้องไป่า ต้องยืนตรงนี้แป๊บนึงลูก <h abilir> ตัดสินใจอ่ะปัญหาเราต้องรีบ Thank you for watching everyone Oh fantastic <laughs> What ได้สเตล The look, มั้ยนี่แฮมุนๆๆเนี่ยโลแฮ Go inside is something Very special <Wow. S 1> ข้าวซอยร้านข้าวซอยลุงประกิตนะคะสาขานาตาสิน wow, wow, wow. เออโกอินไซด์ลูกปะให้ป้า hey, หนิงหานี yeah. ่แ <Okay. S 1> ดังไกลทั่วโลกนะคะอ๋ oh, very e l i c i u s this <Wow>, ข<ๆ>้าวซอยไปลูกปะนั่งนอกเนี่ยป้าหนิงนี่ห่อ

เว้นเอาเวนเอายายขึ้นกุ๊กกะมาได้อังยายมาแล้วเนี่ยยายขึ้นบักนี่ได้ก่อนแม่ว่าขึ้นได้ก่อนถ้าไปได้จะนั่งรูมมูฟก่อนก่อนรถ ดีก็อีตรงนี้มันต่างเดินหน่อย่ะไม่ยิงย้งมึงไ้บอก<ะ>เออป่ะอันนี้วีวีรีเ็นยัน,ส,นอสองโต๊ะอะไร่อะไเยอะขนาดนีนด้นั่งไหมไ่นั่งโต๊ะอันนี้ก่อน เอาหนังสองต้นก็ได้ดนี้เอาหนั่งต้นแรกเนี่ยอาวัหน exactly. ังไม่พอมาได้หลายคนใส่เนื้อค่ะอันนี้ค้มใส่เนื้อ เออไก่ให้ด oh, ีเหลือนอกินไปกินใจตึงเนื <t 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 ้อไก่ไก่ไม่อยากกินไม่ไม่มีรวมหรอมันมีข้าวซอยรวมไก่เออรวมใช่นั่นรวมเไม่ใส่เออถ้าใส่ใส่ก้อนเนื้ออย่างเดียวจำไหมเดี๋ยที่นี่บันดังเองนี่มีพี่เพื่อนใส่เนี่ยดูแหละเออเอาไก่ไก่ไก่ทอดไก่ต้มนะรวมกันนี่นี่ Dang, dang, dang. Very special, this. Hello, Mom. You have get Mama. Oh, the thirsty. I

<c oughs> okay, t ค a n บ you. We s จ y บ y e bye for this clip see this next clip bet for my food i t t l e bit